สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาอยู่ที่ไร่เกษตรสร้างฝันนะครับ ก็วันนี้มาดู ฟักทองนะครับ ก็กำลังเริ่มออกดอก นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาผสมเกสรฟักทองนะครับ วันนี้ก็ออกมาก็ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็มาเดินดูเพื่อผสมเกสร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย นะครับ ก็ หาดอกเกสรตัวผู้ก่อน นะครับ เกสรตัวผู้ ลักษณะเกสรตัวผู้ก็จะมีแท่ง มาตรงกลางแท่งเดียวอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็มา เด็ดกลีบดอกออกให้หมด นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อเราเจอ ดอกตัวเมียนะครับ ลักษณะของดอกตัวเมียนะครับ ก็จะมี เกสร หลายๆอันนะครับ แทนแบบนี้นะครับ แล้วก็ เวลาออกมาก็จะมีลูก นะครับ แล้วก็มี ช่อดอกนะครับ ส่วนเกสรตัวผู้ก็จะมีแต่ช่อดอก อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมเลย นะครับ ก็ใช้นี่แหละครับ เขี่ยไปที่เกสรตัวเมีย นะครับ เขี่ยไปให้ รอบๆนะครับ เขี่ยไปให้รอบๆเลย นี่นะครับ ก็จะมีผึ้งนะครับผึ้งมาช่วยผสมเกสรด้วยเหมือนกันนะครับ แต่เพื่อความชัวร์ เราก็มาผสมเองนะครับ แค่นี้ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วจะเห็นว่ามี ละอองเกสรตัวผู้ติดอยู่รอบๆนะครับ ก็ พยายามให้ติด ให้รอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการผสมเกสรฟักทอง นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะผสมได้อีกนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะบาน นะครับ ก็ อันนี้ก็เริ่มนะครับ เริ่มออกดอก นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ในไร่ เกษตรสร้างฝัน นะครับ กับการผสม ดอกฟักทอง นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราผสมไปแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวก็รอดูว่า จะติดหรือเปล่านะครับ นี่อีกหนึ่งดอกนะครับ ก็ทำ เหมือนเดิมครับ นี่เลยครับ ครับก็จะเห็นว่ามีผึ้งนะครับ มาช่วยผสมเกสร นะครับ นี่นะครับก็เขี่ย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 ไป ให้ทั่วนะครับ ถ้าดอกตัวผู้เยอะก็นะครับไม่ต้อง นะครับดอกต่อดอกเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับเท่านี้ เป็นอันเสร็จสิ้น คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ